หมวกปั่นจักรยานมีไฟไป unbox กัน ทางร้านแพ็คใส่ถุงมาอย่างดีเลยนะ มี bubble ให้อีกชั้นหนึ่ง unbox ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งชุดก็จะมีหมวกปั่นจักรยานมีไฟจาก ROCKBROS สายชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C และคู่มือวิธีการใช้งาน ให้ดูรอบๆหมวกก่อนเลยนะครับ อันนี้ไปทางด้านขวา อันนี้ไปทางด้านซ้าย ทางด้านหน้า ด้านหน้ามีตะข่ายป้องกันแมลงด้วยนะ ด้านบน ทางด้านหลัง และด้านใน มาดูด้านหลังก่อนเลยนะครับ เป็นหมวกปั่นจักรยานที่มีไฟนะ กดปุ่มตรงนี้นะครับ จะมีด้วยกัน 3 โหมดนะ โหมดแรกจะเป็นไฟวิ่งแบบนี้นะครับ กดไปทีนึง โหมดที่ 2 จะเป็นไฟกระพริบ กดไปทีนึง โหมดที่ 3 จะเป็นไฟติดค้างนะครับ เวลาเราปั่นจักรยานตอนกลางคืน รถข้างหลังจะได้สังเกตเห็นเรานะครับ เป็นหมวกปั่นจักรยานแข็งแรงอย่างดีนะครับ อันนี้ทางด้านในนะ ด้านในมีฟองน้ำรองหัวให้นะครับ ใส่แล้วก็จะรู้สึกสบายหัว ทางด้านข้างมีช่องระบายอากาศ ตรงกลางศีรษะก็มีช่องระบายอากาศ ส่วนทางด้านหน้า 3 ช่องจะมีตะข่ายนะครับ เวลาเราปั่นจักรยานอยู่ก็ป้องกันแมลงไม่เข้าไปนะ เพราะบางทีปั่นจักรยานอยู่เนี่ยแมลงอาจจะเข้าไปได้ เขามีตะข่ายป้องกันมาให้แล้วนะครับ ทั้งหมด 3 ช่องเลย และสามารถปรับความแน่นกระชับได้ มีตัวเร่งให้นะครับ สามารถหมุนปรับความกระชับได้เลย แล้วก็มีสายรัดคางให้ มาลองใส่กันนะครับ ใส่ได้กระชับพอดีเลยนะ อันนี้ไปทางด้านหน้า ทางด้านขวา ทางด้านซ้าย และทางด้านหลัง หมวกมีน้ำหนักเบานะครับ ใส่สบายหัวเลยนะ ใส่ได้แน่นกระชับพอดีเลยนะครับ ทางร้านมีเลือกทั้งหมด 4 สี กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามตรงไหน พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ